ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้ก็ชอบสวนสนุกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแก แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นการสร้างเรือไปถึงเส้นชัยอ่าฮะจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าพวกเรา เย้
อาจจะเกิด
มามาพวกเราเตรียมพร้อมสร้างเรือกันเลย
แล้วโซลีอาจจะเกยไปฮ่าฮ่า
ไปกันเลย การแข่งขันเรือเล็กกำลังเริ่มขึ้น
ปานปานปานมาเด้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 ปานปาดำปานมาเด้มาเด้มาเด้หวัดดีครับยังไงยังไงยังไงอาจจะเกยให้ไปกดอะไรวะเนี่ยฉันอาจจะเกยมาละมาเด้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 เฮ้ยฉันไปกดอะไรไม่รู้อ่ะมันช้าเลยฮัลโหลมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยแล้วปุ่มเทอร์โบฉันไม่ได้เอามาเหรอเนี่ยฮัลโหลมาเด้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 ปาดปาดำปามปามเขาจะไปได้ไกลกว่ากัน มาเด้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 เออจะเกยอ๋อเรือเล็กมาเด้มาเด้โอ้โหเรือเล็กก็วิ่งดีเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรามาเด้มาเด้สางอะไรสางอะไรเตรียมโดนสางอะไรอ่าไปก่อนแหละบ๊ายบายอ่าโซล่าไปก่อนแล้วนะอาจจะเกยไปแล้วไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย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 ชนอะไรไม่รู้พวกเราอาจจะเกยจะเกยมาเด้มาเด้มาเด้บาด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 อ้วนมาแล้วมาเด้มาเด้มาเด้การแข่งเรือเล็กกำลังเริ่มขึ้นฮัลโหล มาเด้วัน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 ไปแล้วแหละ วันแล้วแหละโอ้ย อ่าฮะลบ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 อ้วนลบลบจะเกยจะเกยจะเกยอ่าฮะฮะมีเม็ดบงเม็ดบอลด้วยชนมากหมดแล้วตอนเนี้ยจะเกยชนเด้ชนเด้ปังปังชนเลยตอนนี้ชนแล้วล่ะชนอันนี้อันเดียวพอเลยอาจจะเกยไปแล้วไปแล้วฮ่าบ๊ายบายโซล่าอาจจะเกยตามมาหรือเปล่า มาแล้วมาได้มาได้มาได้อ้อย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 มาแล้วฮ่าฮ่าอ่าฮะสร้างเรือใหญ่ต้องนานที่ไหนได้ชนะด้วยเรือเล็กอ่าฮะจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลยนะเนี่ยฮัลโหล ทุกวันนี้ก็หัวเราะฟันร่วงอยู่แล้วฮ่าฮ่า มาเน่มาเน่โอ้โหทิ้งเป็นทุ่ง ทิ้งเป็นทุ่งดูทรงแล้วนะอาจจะเกยเลี้ยวก่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเด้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 เลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้หลบหลบ หลบไปบ้าฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้วนมาแล้วครับถอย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 หน่อยฮัลโหลโอ้โหเรือเล็กก็แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
จะเกยจะเกยอ๋อเขาปลาหมึกเหรออ๋อฮะเลี้ยวก่อนเลี้ยวอ๋อฮะไม่ได้ชนแล้วละบัมอย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้อาจจะเกยเลี้ยวนี้เฮ้ยอะไร เหินเวหาอ๋อ อ๋อไปจะแข่งข้างก็ไปได้ไปเด้ไปเด้กลับมาทรงเดิมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
อ้าย
อ้ายตีลังกาไปกี่เลยล่ะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหฉันไม่ไปได้ไหม ฉันไม่ลงได้ไหม เรามันจะให้ลงไปข้างล่างเดียวเลยฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหลน้ำขึ้นมายังอ่ะ เราต้องให้น้ำมันขึ้นมาก่อนนะพวกเราเฮ้ยยังมาได้เหรอเราอ่ะฮะ มา ฮัลโหล อาจจะเกยเฮ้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 ยติดอะไรอ่ะโอเค โอเคโอเคอ๋อไปทางนี้ได้พวกเราไปเด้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 เฮ้ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นอย่าหล่นโอ้เกือบหล่นเฮ้ยไปเด้ไปเด้ไปเด้โอ้ยอีกสองด่านเองไปเลยเอาละละเอาละแหละงานนี้แหละมีเส้นชัยละพวกเราอ๋อฮะอ่าฮะนี่เรือเล็กยังไปได้เลยเนี่ยอ๋อฮะเสียเวลาสร้างต้องนานอ๋อฮะ นี่คืออะไรโล่งจงเลยล่ะพวกเราเฮ้ยอ่าฮะอ่าฮะมีน้ำแห้งเฉยฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นอ่าฮะ งงเลยอ้วนงงเลยติดอะไรเนี่ยฮัลโหล อ่าฮะมีน้ำแห้งด้วยพวกเราเฮ้ยเรืออ้วนยังครบอยู่นะ ฮะยังไปได้อยู่น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้วไปได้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 ฮะน้ำขึ้นแล้วไปเลยแล้วไปแล้วรีบไปแล้วอ้วนแล้วน้ำขึ้นแล้วจะเกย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 มาแล้วแหละมาแล้วแหละมาแล้วแหละโฮ อะไรวะน้ำแห้งแล้วแล้วแห้งแล้ว จอดก่อนจอดก่อนเราจอดตรงนี้ก่อนอ้วนโอเคครับอ้วนจอดแล้วครับ <laughs> จอดก่อนเฮ้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอ็งกระดองหรือเปล่าโซล่าฮัลโหล ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละไปแล้วแหละฮ่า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  ฮ่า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 เรือฉันยังไม่พังอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อพวกเราเรือเราไม่พังเรือเราไปได้เฉยอ๋อ อาหารน้ำแห้งอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแล้วฮัลโหลมาแล้วน้ำมาแล้วพวกเราให้เรือฉันเราจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ยไปเด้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 แล้วติดอะไรเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลติดแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อรอดเฉยอ๋ออ๋อรอดเฉยแต่จะไม่รอดตรงนี้ละอ้าวอ้าวอ้าวแล้วฉันไปไหนล่ะฉันหายไปไหนฮัลโหล จบไม่รอดฮ่าฮ่า ไปละอาจจะเกยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วก่อนหนึ่งขอเรือเล็กกำลังเริ่มขึ้นไปแล้วอ้วนไปก่อนละอาจจะเกยเป็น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 ฮ่าฮ่าฮ่าจะเกยมาละอาจจะเกยเรือเล็กก็มา หวัดดีอ้วนเองแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ฮัลโหลฮัลโหล ไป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 เจ๊กเจ๊กเจ๊กอ๋อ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 หลบด้วยอ้วนฮ่าฮ่าเรือมันแรงโคตรเท่ จะเกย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 ไปเด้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  ไปเด้ไปเด้อาจจะเกยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเด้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 ไปแล้วมาแล้วมาแล้วแหละไป ไปได้ได้ได้ทำทำตอนนี้ถึงไหนเนี่ยโอ้โหด่านเฟืองเหรอ เฟืองเหรอมันเหมือนเฟืองเลยนะ ช่างมันแหละตอนนี้เราจะไปเส้นชัยให้ได้โดยเรือลำเล็กอ๋อยากนะเนี่ย เรือลำเล็กไปได้นี่ก็ปาฏิหาริย์เลยล่ะอ้วนแน่นอนอ้วนจะโชว์ปาฏิหาริย์ให้ดูจะเกยนี่คืออะไรอ่ะ หลบปืนใหญ่ตอนนี้เราต้องหลบปืนใหญ่ปาบปาบปาบหลบซ้ายโอ้โหโอ้โห อาฮะหลบโอ้โหโอ้โหอาฮะอาฮะ อาฮะอาฮะอาฮะโอ้โหอ้วนหลบได้หมดเลยอาฮะอาฮะเท่จริงๆเลยอ๋อฮะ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 อาฮะจะตายด่านไส้กรอกเนี่ยแหละอาฮะอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไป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 จึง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 ไปแล้วไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละรอดแล้วแหละด่านนี้ผ่านแล้วแหละเราเลยครึ่งทางแล้วพวกเราโอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหมีเด้งด้วยฮัลโหล ฮัลโหล เอ็งคืออะไรเนี่ยมีเด้งด้วยเฉยอ๋อจะไปยังไงวะเนี่ยอ่าฮะมีเด้งดึงเด้งดึงไปละไปละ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 ละโอ้โหฟิล์มหนังเหรอเนี่ยหรืออะไรอ่าฮะมีเด้งด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล อ๋อฮะอ๋อฮะมีเด้งดึงด้วย อาจจะเกยเด้งเฉยไปเด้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อฮะอ่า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 ฮะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอเคโอเคโอเค ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละรอดด่านนี้แล้วแหละไปแล้วพวกเราป๊าบด่านเอเลี่ยนเอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนจะทำอะไรช่างมันแหละไอ้ โอ้โหรอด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 หลบหลบหลบโอเคโอเครอดเอเลี่ยนแล้วแหละว่ารอดเอเลี่ยนแล้วแหละไปไปอย่าเข้านะอ้วนผ่านเลยโอเค โอเคต่อไปด่านสีเหรอโอเคนี่คือเรือใครเนี่ยอ๋อเรือมันกลับด้านแหละนะหวัดดีอ้วนเองแหละอ้วนมากับเรือเล็กโอเคโอเคผิวด้วยอ่าฮะมีถึงเส้นชัยแล้วงานเนี้ยพวกเราจะถึงไหมจะถึงไหม อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยด่านสีนี่ง่ายเลยแหละโอเค โอเคโอเคมาละดอกไปด่านสุดท้ายแล้วแหละ สุดท้ายว่าจะผ่านไหมด้วยเรือลำเล็กอ๋อเรือใหญ่ไม่ผ่านสร้างเป็นชั่วโมงมาผ่านเรือเล็กเนี่ยนะอย่าบอกนะแน่นอนแหละเอาติดอะไรวะโอ้โห อ๋อฮะงานนี้มีไม่รอดแหละอ๋อเหรอฮัลโหลไปดิโซล่าเปิดทางเลยเองอะ อุ๊ยอุ๊ยโอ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 ๊ยเอาแล้วแหละงานเข้าแล้วโซล่าหอที่บังคับฉันไม่มีแล้วแหละเองต้องนำแล้วแหละไปดิเออนำไปเลยชนไปเลยชนไปเลยนั่นแหละตามนั้นเลย ฮัลโหล ฮัลโหลจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โห จะถึงอยู่แล้วรอฉันด้วยฮัลโหล ฮัลโหลไปแล้วแหละอ๋อฮะ อ๋อฮะเรือไททานิกฉัน <laughs> ไปแล้วแหละตอนนี้บังคับอะไรไม่ได้เลยพวกเราเราต้องลุ้นอย่างเดียวให้โชคชะตาเข้าข้างเราแล้วจะถึงแล้วผ่านตรงนี้ไปก็หีบสมบัติแล้วล่ะแย่ จะถึงไหมจะได้ไหมจะได้ไหมโอ้โหอีกนิดเดียวเองยังจะมีก้อนหินนี่อีกแล้วแล้วอ้วนอ้วนเป็นยังไงยังไงด้วยเรือลำเล็กโอ้โหฟุกกันเนี่ย <laughs> เรือลำเล็กผ่านได้เฉยเลยอ๋อนั่นไงหีบสมบัติเราฮัลโหล อาจจะไกลจะไกลแล้วแล้วอ๋อฮะอ๋อฮะเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละอ้วนเขาจะใช้แน่เลยงานนี้ยาอาจจะไกลจะไกลจะไกลอ้วนเองละอ่าฮะอ่าฮะมากับเรือลำเล็กอ๋อเท่ ฮัลโหล ฮัลโหล มาละอาจจะไกลจะไกลจะไกลเย้ ในที่สุดอ้วนก็ทำได้สำเร็จใช่ไหม อาจจะไกลจะไกลน่าจะใช่ละเย้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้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 วฮ่าฮ่าจริงๆมันก็ลงได้ละมั้งแต่อ้วนมันกลัวอ้วนกลัวเพราะมันจะถึงแล้วเพราะมันจะถึงแล้วฮ่าฮ่าอ่าฮะไปเลยรอแล้วแหละเย้ ในที่สุดอ้วนก็ทำได้ ยูยูดูเรือลำเล็กอ๋อสร้างเรือลำใหญ่เป็นชั่วโมงแต่ผ่านเรือลำเล็กเหรอ อาจจะเคยรับแล้วสมบัติสมบัติมหาศาลมีไหมรับยังไงเย้ โอ้โหอ้วนรวยครับผมจักกูจักกู เย่เย่อ๋อเย่อ้วนเองแหละจะขายลาบเรา